มีบาดเนี่ย มาเอาคักเอาแน่แท้ ว้ายไว้เป็นตาย่านแท้บาดเนี่ย
ลืมใสจังแล้วมาเจอแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุอะไรแล้วไปแค่ซาซองหน้าตาท่าทางประเทศแถมมีเสน่ห์เป็นกอจอนเดิมที่เคยครอบครองมาปล่อยให้น้องไปได้ไงกันกับของคนเดิมแล้วปล่อยให้น้องไปได้ไงกันจำจังและเช้าพิมพ์ใจมองได้แล้วก็โน้ว่าปานปืนไปแล้วก็พายลายกระดาไฟดาพันบัวบันไลเดไม่ห่างว่าหาเสน่ห์เด็กก็สาวมาเรียกบอกไม่ห่างจังเจ้าจังก็สาวมาเรียกบอกโอ้น้ออายคิดต่อว่าแต่ละสาวไม่ห่างเกิดยามคำเป็นเอ่ยเคยมีแฟนแต่ตามมันธรรมดาก็เกิดแล้วนายมันเคยแบวเคยบอลก็บอกว่าลาเป็นตาคาจะให้ห้ามใจได้ก็ป้องบังได้น้องเอ่ยไอ้บังเสยแม่ห่างคนไทย สบายใจบ่เพียงเมื่อยก็ได้พูดได้คุยเอาว่าสวยสวยแม่โชมาทูแล้วก็หูเลยเนาะได้ยินถึงเป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ห่างเด้อก็รอสบตาจะคงมาพอตกจริงดีน้องกันเลยนิยมนิยมนิยมพี่แสงนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจอนแล้วมาคุยสร้างส่งไม่ห่างผู้สาวตาคมแล้วไปดึงในร้านเส้นแล้วเกี่ยวตาถึงมีกระดาษที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาทั้งเลย
เอาเด้าบัดนี้เด้อ
ดำเลยโอ้ว่าสาวแม่ห้างนางที่ดา
เฮ้ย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 
ดีอีลีเดือสมหาการถ้าไม่เกิดสิ่งที่พี่ต้องการพ่อให้ติดจอติดจอเฮ้ยจอจอจอติดจอติดจอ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 เฮ้ยติดจอจอติดจอจอติดจอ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 ได้ดังดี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  เดี๋ยวแม่ไปก่อนเดี๋ยวผมดูแลเองแม่ไปสักก่อน
แม่ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงค่ะ
เสื้อสีน้ำเงินเสื้อสีน้ำเงินมานี่
ทั้งหมดทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเข้าแถวตอนเลข8 1 2 3 4 5เรียงหน้ากระดานเร็วๆผู้ใดเดาดีเดี๋ยวหมอลำอิ๋วให้เงิน20
ทั้งหมดเรียงหน้ากระดานเลยเรียงหน้ากระดานไปเลย ไอ้
บาท
แม่นบุญมหาชาติปะเนี่ย
งานวันเด็กไอ้บางงานวันเด็กนะครับมานี่
งานมันเด็ก
ทั้งหมดแถวตรง
เอาเรียงหน้ากระดานห้อยห้ามยืนซ้อนกันเรียงหน้ากระดานนั่นละ
ตามระเบียบงะ ได้ดังดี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 
อันสี่คนน้อยๆเสียสีน้ำเงินบ่เขาแถวน้ำเขาติน่ะ
อันนั้นเป็ดน้อยไหมพี่เป็ดน้อย
เป็นน้อยมา
ใส่สีน้ำเงินมาเร็ว
มาเร็วเร็วเร็ว
มาบักหลาเป็นผู้ชายบ่ลูก
อ๋อผู้ชาย ผู้ชายพะนะ ผู้ชายบ่เสียสีน้ำเงินผู้ชายบ่
ได้ดังดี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  งานการไม่ทำวันวันเล่นแต่ตี ตอกไทยติ๊กต็อกทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพ่อทำงานลูกต้องส่งแม่ยังงงลูกทำอะไร งานการไม่จำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กการงานไม่จำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกได้ดังดื้อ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  โอ้แม่ยังระบาด เคยถึงซอโดดใหญ่มาเล่นคนละก็ตามสร้างมันบ่บังอยากสร้างมันบ่ห่างจังกระดอเดดอกดีอยากร่วมชีวิตกับแม่ นั่นแล้ว เยี่ยมมากลูก ไปจำท่านี้มาจากไหนลูก อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองแล้วเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างภาษาตาคมแล้วไปดึงในล้างสั้นแล้วแก้วตาไม่มีราคีผ่านมาเพราะเป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย ดอกเงยโอ้ว่าสาวแม่ห้างนางมีดาวมีดีดีเดือสมภาการนั่นไม่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อละเคยติดเจาะติดเจาะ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 ติดเจาะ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 เดาพื้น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 เดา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 ดังเดือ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  ตีลังกาตีลังกาตีลังกา โอ้ แม่มันหยังเกิดหยังขึ้น โอ้ได้มาเสียเส้นจะตีลังกาแม่เบาเล่นไอ้เบาเล่นอย่าพากันตีอีหลีมันสิเขาหัก เฮ็ดขึ้นบ่ได้ที่โตแบบนี้เฮ็ดแบบนี้ขึ้นบ่ได้ เมื่อกองเฮ็ดขึ้นได้บ่
เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวถ้าลูกเขาเจ้าเป็นหยังไป อีหล่าต้องซอยอายเฮ็ดขึ้นเพิ่นเด้อล่ะ <laughs> โอเคบ่
บ่โอเค